สวัสดีค่ะท่านผู้ชมจ้า วันนี้ยายพาท่านผู้ชมมาอัปเดตบ้านสวนนะคะ วันนี้ทำความสะอาดได้เยอะจ้ะ วันนี้ยายจ้าง ตาอีกคนหนึ่งมาช่วยทำความสะอาดด้วยค่ะ รกมากเลยจ้า
ไปดูให้เหมือนตาน่ะ ผมไม่ให้หรอก
เริ่มสะอาดแล้วนะคะ พอดียายก็ไม่ได้มาหลายเดือน มาแต่ตาเนาะไม่รู้ว่าตรงไหนมัน ต้นมันออกเยอะเลย ก็เลยพอดียายมาก็ ยายก็ให้ตาทำความสะอาดและจ้างตาอีกคนหนึ่งมาช่วยค่ะ วันนี้นะคะ อันนี้ยังไม่สะอาดทั้งหมดเลยนะคะ ไปทางนู้นคอกหมูนะคะ แต่ก่อนยายเลี้ยงหมูอยู่จ้ะ
มีการร่วมงานพ่อใหญ่
มีต้นหญ้าเยอะเลย ต้นอะไรอีกเยอะแยะเลยนะคะ ข้างๆก็มีแต่มะม่วงจ้ะ ต้นมะม่วงนะคะ
อ่า
มะม่วงออกลูกตอนออกลูกก็กินไม่ทันเลยค่ะ มันเยอะมากค่ะ บรรยากาศเย็นๆด้วยนะคะ วันนี้ ยายก็มาถ่ายอัปเดตตอนเย็นนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมทุก ทุกทุกท่านนะคะ
เอาล้มสองต้นแล้วก็เลิกเลย
นี่ตายายสองตาตาสองคนจ้ะยายเป็นคนถ่ายจ้ะ
ครับอาตาล้มอันนี้เลยเทสองต้น แล้วต้นจะให้ได้ผู้ใหญ่ ครับ แล้วว่าพื้นเธอไม่บ่นผู้ใหญ่เนี่ย ครับ ให้มันต้องไปก่อน
วันนี้จ้างตามาช่วยวันหนึ่ง
ผู้ใหญ่นะครับ
เริ่มสะอาดแล้วนะคะ อีกสองวันสะอาดหมดเลย แต่วันนี้ให้ท่านผู้ชมได้มาชมก่อนนะคะ
ครับ
เก่งมากเลยตา
ครับ เออ
บรรยากาศตอนเย็นนะคะ
ครับครับกำลังถ่ายลงคลิปแล้ว
ค่ะ ต้นกระถินเยอะมากจ้ะ
กลับไปกับทุลาไปหุงข้าวที่ดีพ่อใหญ่
ค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะเผลอไปลอกขายอีกนู่นแหละคงไปดอกไอ้กองเพลงกองอะไรไม่รู้ลูกไก่ไกลมากเลย ครับ
จ้างคนแก่เก่งนะ คนแก่สู้สู้งานนะคะ
เห็นมันแจกหนอนกินยอดใหม่กระถินเนี่ย ครับ มันแจกขึ้นใหม่
อันนี้บ้านสวนนะคะ บ้านสวนลูกแมวค่ะ ยายก็มาทำความสะอาดข้างในบ้านสองวันแล้วยังไม่เสร็จ เดี๋ยวก็เริ่มมาทำอีก บรรยากาศเย็นๆนะคะ ทุ่งนา บ้านสวน
พ่อใหญ่เดี๋ยวขอเจ้าพวงหน่อยเด้อ ครับ มันจะแก่แล้วน่ะ
ตรงนี้ให้ตา หวดหญ้าจ้ะ
หมดมัน
พอดีแกตัดตัดไอ้เครื่อง น้ำมันมันหมดก่อนค่ะ แล้วแกก็เอามีด
เครื่องเขาคลั่ง
เอามีดมาสับสับตัด ต้นมันสูงนะคะ
ถ้าเครื่องก็ยากตรงนี้มีแต่เครือ
สูงมากเลย พวกต้น ต้นอะไรทุกอย่างเลย เก่งนะ สูงอายุกำลังดีนะคะ นู่นตาคนนั้นก็เจ็ดสิบกว่า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ แข็งแรงมากจ้ะ วันนี้ให้แกมาช่วย หนึ่งวัน เห็นบ้านสวนบรรยากาศบ้านสวนแล้วนึกถึงที่เราเคยเลี้ยงหมูนะคะ หญ้าเยอะมากค่ะ วันนี้ก็เอาเครื่องตัดหญ้าก็ตัดได้เยอะเหมือนกัน แต่พอดีน้ำมันมันหมดก่อนนะคะ อันนี้ศาลตายายค่ะ เหนื่อยไหมตา
โสแล้วเหนื่อยแล้ว
ตาบอกว่า
ดูเดินไม่ไหว
เหนื่อยมาก มันร้อนด้วยนะคะ ฝนตก ฝนตกแต่ปรอยๆก็หายเงียบไป บ้านเพื่อนๆของยาย ฝนตกดีไหมคะ ปีนี้ไม่มีฝนตกเลยนะคะ ข้าวปลาก็ตายนะคะ หญ้าอยู่หลังบ้านนี่ยังไม่ได้ตัดเลย ยังเหลือเยอะ แต่วันนี้ก็พาเพื่อนๆอัปเดต ด้วยนะคะ ต้นกฐินเยอะมากจ้ะ ให้ตาตัด ต้นกฐินออกก่อน มาชมบรรยากาศบ้านสวนนะคะ ร้อนมากยายพูดผิดพูดถูกนะคะขออภัยด้วยจ้ะ ตากแดดนะคะ
มันแข็งแล้ว เออต้นเดียวหักยากเอาผู้ใหญ่
ต้นมันใหญ่ตา ต้นใหญ่มากอ่ะ
ต้นใหญ่แก่นมันเยอะ
จ้ามันแข็งด้วยนะต้นกฐินน่ะ
ครับ กระโดดด้วยนะ แค่เนี้ยไม่ยอมลงให้เอ้ย
ตาก็เริ่มเหนื่อยแล้ว
เริ่มหมดพลังแล้ว
จ้ะหมดเริ่มหมดพลังแล้วตอนเย็น
ร้อนด้วย
ร้อนมากค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้มาชมบ้านสวนนะคะ วันก่อนก็ลงคลิป ให้เพื่อนๆได้ชม ไปตอนตอนแรกนะคะ ก็วันนี้ก็แวะมาอีกรอบหนึ่งนะคะเป็นกำลังใจให้ยายด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า สวัสดีค่ะ